Happy Home สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบ้านน็อคดาวน์สไตล์ English Cottage นะครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้างาน Nursery อยู่ที่เอกมัยนะครับผม เป็น Nursery สำหรับเด็กนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง เพราะว่าช่างกำลังเก็บงานอยู่ครับผม อันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะส่งมอบตัวบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันต่อเลย โอเค หลังนี้เนี่ยพื้นที่ใช้สอยรวมนะครับ 77 ตารางเมตร ตัวระเบียงเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่1เมตร50นะครับ ตัวบ้านด้านในเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอย ความกว้าง 4.5 ความยาวทั้งหมด 2 ห้องรวมกันนะครับ 11 เมตร ตัวด้านหน้าของตัวห้องที่ใช้เป็นอาคารเรียนนะครับ ก็จะเป็นกระจกที่บริษัทเราสั่งตัดขนาดพิเศษขึ้นมา แล้วก็คาดโมเดิร์นนะครับ เป็นโทนสีขาว ซึ่งจะอยู่คู่กับตัวบ้านที่เป็นโทนสีเทา แล้วก็ตรงผนังกั้นระหว่างห้องจะมีประตูบานเลื่อนนะครับ ที่ใช้กั้นระหว่าง 2 ห้องเรียน ก็จะเป็นบานเลื่อนสวยงามแบบนี้เลย สามารถเลื่อนปิดได้ เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน ทั้ง 2 ห้องนะครับ จะแถมแอร์ให้ 1 ตัวนะครับ เป็น 12,000 BTU ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวพื้นเนี่ยเป็นกระเบื้อง SPC Click Lock อย่างดีนะครับ จะหนากว่ากระเบื้องยาง แล้วก็จะมีราคาที่สูงกว่า จะเห็นได้ว่าจุดที่ติดปลั๊กแล้วก็สวิตช์ต่างๆนะครับ จะถูกยกสูงขึ้นมาจากระดับปกติ ซึ่งอันนี้ทำไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กอนุบาลที่มาเรียนมาใช้อาคารนะครับ สามารถเข้าถึงปลั๊กได้นะครับ ตัวห้องจะมีพัดลมดูดอากาศให้ 2 ตัวนะครับ ในบ้านที่เราทำให้ลูกค้าเนี่ยจะมีตู้คอน sumer ให้ 1 จุดนะครับ ซึ่งจะควบคุมระบบไฟทั้งหมดภายในตัวบ้านเลย 1 ห้องเนี่ยเราจะมีไฟดาวไลท์ให้ 4 จุดนะครับ แล้วก็มีโคมไฟหลักให้ 1 จุด ซึ่งความสว่างเพียงพอผ่านมาตรฐานของการก่อสร้างอาคารเรียนของเนอร์เซอรี่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกห้องหนึ่งเลย อีกห้องหนึ่งเนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับ แล้วก็มีไฟมีแอร์เหมือนกันแถมแอร์ให้ 1 ตัว แล้วก็พัดลมดูดอากาศให้ 2 ชุด 2 ตัวเหมือนกันนะครับ 1 ชุด เป็นพื้นกระเบื้อง SPC Click Lock เหมือนกันเลย ตัวด้านหน้าก็จะเป็นกระจกเปิดโล่งแบบนี้ครับ ซึ่งจะมองเห็นทะลุออกไปด้านนอกได้ แล้วก็คาดโมเดิร์นด้วยทั้ง 2 ห้องเลยครับ ทั้งนี้เนี่ยตัวกระจกเนี่ยเราสามารถ custom เพิ่มโดยการติดผ้าม่านบังแสงหรือว่าติดฟิล์มที่กระจกก็ได้นะครับ ก็สามารถมองไปที่ระเบียงได้ แล้วก็สามารถเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยตัวระเบียงปึ๊บแบบนี้เลยนะครับ พอเปิดแล้วเนี่ย ภาพกว้างๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะมองเห็นระเบียงแบบชัดเจน ตัวระเบียงมีไฟให้ 3 ชุดนะครับ เป็นโคมไฟแบบนี้เลย แล้วก็มีราวกันตกที่ยกสูง1เมตร20ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ เราจะพามาชมตัวห้องน้ำของ น้องๆนะครับ ซึ่งห้องน้ำอันนี้จะมีขนาด2คูณ 2.5 นะครับ จะแบ่งเป็นห้องน้ำเล็กๆได้ 3 ห้องนะครับ ซึ่งตัวสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นไซส์พิเศษนะครับ เป็นไซส์เล็กพิเศษที่ออกแบบมาให้กับเด็กเนอร์เซอรี่ โดยเฉพาะนะครับ ทาง Happy Home ก็ขอกราบลา ลูกค้าทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook และทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกคนครับ